ขอเรียนให้พี่น้องฟังนะครับว่า ขอให้พี่น้องเชื่อใจ แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็ตามนะครับ เราได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแน่ชัด และพวกเรามีประสบการณ์มาแล้ว ไม่ใช่นัก ต่อต้านนักชุมนุมสมัครเล่นแต่เป็นนักต่อต้านนักชุมนุมฝีมืออาชีพครับ ไม่มีใครนะครับในแผ่นดินนี้ ที่จะมีประสบการณ์เท่าเราผมยกตัวอย่างตัวของเรานะครับ พี่น้องครับ จำลองศรีเมือง ต่อต้านคัดค้านชุมนุม อย่างใดอย่างหนึ่งมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ นำมาแล้ว9 ครั้งสำเร็จหมดทั้ง9ครั้งครับ พี่น้องครับ ผมเป็นพันธมิตรคนหนึ่งที่มีประสบการณ์มาแล้วขอยืนยันว่า ผมนำประชาชน เข้าต่อต้านหรือคัดค้านหรือชุมนุมทำมาแล้ว9 ครั้งสำเร็จหมดทุกครั้งคราวหน้าทำไมมันจะไม่สำเร็จนะครับครั้งที่10พี่น้องฟังดูนะครับ ไปหาหลักฐานได้เลย ครั้งแรกต่อต้านการแก้กฎหมายให้เป็นกฎหมายทำแท้งเสรีผ่านสภาอย่างนี้มาแล้วครับ3 วาระรวดตอนนั้นผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา ผมนำประชาชนเขียนจดหมายถล่มจนกระทั่ง เมื่อเข้าสู่วุฒิสมาชิก เราได้คะแนนท่วมท้นถล่มทลายคัดค้านด้วยคะแนน147 ต่อ 1ครับ ทำให้กฎหมายนั้นตกไป ต้องกลับไปที่สสใหม่เราก็บอกพี่น้องประชาชนอยู่ในที่นี้กันเยอะรีบเขียนจดหมายไปถล่มสสว่าอย่าได้นำกลับมาอีกนะต้องตกไปโดยสิ้นเชิงนะแล้วสสตั้งแต่สมัย 2524 ถึงวันนี้ 29 ปีแล้วไม่มีใครกล้าเอากฎหมายทำแท้งเสรีเข้าสภาเลยครับ นี่ครั้งแรกนะครับครั้งที่หนึ่ง ที่ แกนนำของท่านคนหนึ่งเอามายกตัวอย่างนะครับนำการคัดค้านครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองเขาจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นเผด็จการ คือตอนนั้นเราบอกว่าหมดบทเฉพาะกาลแล้ว ต่อไปใครจะเป็นนักการเมืองลาออกมา ใครอยากจะเป็นอย่างนี้กระทรวงวงกลมอยู่ต่อไป เขาไม่เอารุ่นพี่ๆผมนะครับพลเอกพลโทเยอะแยะเลยออกมาหนุนว่าต้องแก้ให้ทำได้สองอย่างเป็นแม่ทัพนายกองและเป็นนายกก็ได้เป็นปลัดกระทรวงเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก็ได้เราเห็นว่าอย่างนี้มันไม่เหมาะกับการรัฐสมัยนั้นผมนำออกมาคัดค้านวันนั้นผมเป็นอะไรครับเป็นพันเอกธรรมดาธรรมดายังอยู่ในราชการแล้วพี่ๆแล้วเป็นพลโทพลเอกอยู่ในราชการมันน่ากลัวไปหรือเปล่าครับ แต่เพื่อชาติบ้านเมืองก็อย่างเราไม่กลัว และแล้วคณะของผมเอาชนะได้อย่างดีครับครั้งที่สอง ไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นเผด็จการได้นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี 2526 นะครับอ้าวดูครั้งที่สามหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจเผด็จการพี่น้องครับในเหตุการณ์เดือนพฤษภาคมปี 35เราเคยมานอนที่นี่ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ไหมนี่คือดินแดนเก่าของเราใช่ไหมและวันนั้นโดยการนำของคนที่จำลองหรือเปล่า ที่สามารถสยบสี่กองทัพได้ จนกระทั่งเขาไม่สามารถที่จะสืบทอดอำนาจเผด็จการได้นี่คือปี 35การนำคัดค้านครั้งที่สามการนำคัดค้านครั้งที่สี่คือ เขาจะเอาหุ้นบางจากขายให้ต่างชาติแล้วไม่ใช่เท่านั้นนะครับเขาจะขายหุ้นบางจากให้ต่างชาติจะขายการบินไทยจะขายการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะขายปตท.เราบอกเรายอมไม่ได้ เพราะว่าถ้าด่านหน้าเราต้านไว้ไม่อยู่ คุณขายหุ้นบางจากต่างชาติแล้วคุณขายบอร์ดบ้านเมืองก็จริง จำลองเป็นคนนำออกมาใช่ไหม ชื่อคุณ กู้เมืองนะครับกู้บ้านเมืองนะครับ เราสามารถที่จะยับยั้งได้เขียนจดหมายไปถล่ม รัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาล มากมายก่ายกอง รัฐบาลถอยทันทีครับบอกว่าจะขายคนไทยอยู่แล้วจะขายคนไทยอยู่แล้วนี่คือการนำคัดค้าน ครั้งที่สี่ที่เป็นผลสำเร็จนะครับการนำคัดค้านครั้งที่ห้า เขาจะเอาเบียร์เหล้าเข้าตลาดหลักทรัพย์เรารู้แล้วว่าคนไทยจะเมากันตายจะตายเพราะอุบัติเหตุเยอะแยะเราไม่เห็นด้วยผมนำสมาชิกกองทัพธรรมและประชาชนจากประเทศต่างๆไปกินไปนอนเหมือนกับซ้อมไว้ก่อนนะครับไปกินไปนอนที่ ถนนวิทยุ หน้าสำนักงานก.ล.ต.เรากินนอนอยู่9 วัน 9 คืนครับพี่น้องครับเมื่อปี 2549 ซึ่งเป็นการนำครั้งที่5ของผมปรากฏว่ารัฐบาลทักษิณยอมแพ้ครับ ให้รัฐมนตรี พินิจจารุสมบัติไปเจรจาว่าจะไม่เอาเบียร์เหล้าเข้าตลาดหลักทรัพย์เราเลยกลับมาพี่น้องครับเราเลยมีประสบการณ์ปักหลักพักค้าง9 วัน